เมาแล้วขับ ประกันรถยนต์จ่ายหรือเปล่า เป็นคำถามยอดฮิตฮอตฮิตมากที่สุดนะคะ ซึ่งคนส่วนใหญ่ค่ะมักจะเข้าใจว่ากรณีที่เมาแล้วขับ แล้วเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ย ประกันไม่จ่ายวันนี้ค่ะ ต้องมาตีความกันก่อนว่า ประกันที่อยู่กับรถนั้นจะมีอยู่สองแบบ สองประเภท นั่นก็คือประกันรถยนต์ภาคบังคับ ก็คือพรบ และประกันรถยนต์ภาคสมัครใจ วันนี้ค่ะครูเอ๋มาตอบในส่วนของพรบนะคะ ประกันภาคบังคับค่ะ สำหรับพรบนะคะ กฎหมายบังคับว่าผู้ขับขี่หรือผู้ที่ใช้รถใช้ถนนทุกคนเนี่ยจะต้องจัดทำพรบสำหรับรถของตัวเอง เพื่อคุ้มครองกรณีเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน ดังนั้นค่ะคำตอบคือพรบคุ้มครองตามปกติ ไม่ว่าจะเมาแค่ไหน เมายังไง พรบจ่ายให้ปกติค่ะ เนื่องจากนะคะ พรบไม่มีข้อยกเว้นในกรมธรรม์ ดังนั้นนะคะ อย่าเสียรู้ อย่าคิดไปเอง หรืออย่าไปฟังคนที่ไม่รู้จริงมาบอกว่าเมาแล้วขับเนี่ย พรบเขาไม่จ่าย ดังนั้นนะคะ ย้ำกันอีกครั้งว่าเมาแล้วขับ ไม่ว่าจะเมาแค่ไหน เมายังไง ประกันรถยนต์ภาคบังคับที่เรียกว่าพรบคุ้มครองและจ่ายค่ะ ส่วนประกันรถยนต์ภาคสมัครใจนั้นจะมีเงื่อนไขยังไง คลิปหน้ามาฟังกันค่ะ อย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะคะ ครูเอ๋วัชราวลี ทีมงานอาจารย์แดงค่ะ